มาแล้วครับยำมะนาวกุ้งสดครับ อือหือเปรี้ยวปากมากทุกคน พริกป่นข้าวคั่วน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายได้นะครับ ทุกคนใส่ลงไปเลย น้ำปลาสามช้อนครับ บีน้ำตาลไปเรื่อยๆนะครับ ปรุงน้ำยำนะครับ ให้หวานนำเค็มตามนิดนึง มะนาวใส่ลงไปเลยจ้า มะนาวหอมแดงนะครับ กุ้งสดครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อืม ยำมะนาวกุ้งสดครับทุกคน เปรี้ยวปาก ยำมะนาวกุ้งสดครับทุกคน อืม กุ้งเด้งมาก มะนาว อืม หอมแดงตามครับ อือหือ สวัสดีนะครับทุกคน มา มากินด้วยกัน เปรี้ยวปากไปด้วยกันวันนี้ครับ มะนาวมาแบบ ทั้งลูกเลยครับ อืม มาเจอกับน้ำยำที่มันมีความแบบ เค็มหวานนิดนึงนะ เราเวลาเราปรุงครับ อืม มะนาวมันก็แค่ชื่อผลไม้ป่ะครับ อืม ไม่เปรี้ยว อืม ขนลุกหมดเลยอ่ะ อืม ก็ราดให้มันฉ่ำๆ อืม ไม่เปรี้ยวครับ ธรรมดามากเลยอ่ะ อืม เม็ด อู้ ตื่นเลยทุกคนตื่นเลยครับ เดี๋ยวกินเป็นแบบแซนด์วิชกุ้งบ้าง ชุบน้ำฉ่ำๆแซนด์วิชกุ้งมะนาวครับ อืม มันสดชื่นนะ อืม วิธีการทำเดี๋ยวกี้จะแยกเป็นคลิปสั้นๆให้เลยนะครับ อืมโอ้ทุกคนให้มันคลุกคลุกโดนน้ำหน่อย กุ้งเนี่ยถ้าเกิดโดนน้ำตัวที่เป็นมะนาวเยอะๆเขาจะแบบมีความสุกง่ายนะครับทุกคนอืม อืม เด้งกรอบ ไม่กินมะนาวแล้วมันแบบมันสดชื่นอ่ะ อืม หอมแดง ตัดเปรี้ยวนิดนึง เอาจริงกินเมนูแบบนี้ครับทุกคนกินประมาณสัก สองสามคำอ่ะอร่อยสุดอืม นะฮะแบ่งๆกันกินทำมาเยอะๆอย่างเงี้ยกินกับเพื่อนๆมันแบบ เขาเรียกว่าไงนะ เวลาบ่ายๆอย่างเงี้ยกินนี่แบบตื่นเลย รู้ <laughs> อยากกินมะนาวฉ่ำๆอีกสักลูก มะนาว ที่ได้มะนาวมาจาก ฉะเชิงเทราครับทุกคนถูกมาก หมดนี่นะ แล้วยังมีเหลือนี่อีกอืม สี่สิบบาท ถูกมาก อยู่หน้าวัดสมานนะครับทุกคน อืมที่เป็นวัดที่มีพระพิฆเนศองค์นอนนะครับ ถูกมากจริงๆทุกคนสี่สิบบาท เป็นคำออกเป็นมะนาวแป้น ทีแรกก็เอ๊ะ มันจะเปรี้ยวไหมวะมะนาวถูกๆอย่างเงี้ยเปรี้ยวครับน้ำเยอะเหมือนเดิม กุ้งตัวสุดท้ายละ มะนาวเป็นลูกไม่ไหวละ <laughs> อร่อย แซ่บ ใครเปรี้ยวๆเข็ดฟันไปกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราเดินต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเปรี้ยวปากแซ่บๆไปด้วยกันนะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน